สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายวิชาโปรแกรม LaTeX สำหรับเอกสารทางวิชาการนะครับในสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ เก้า แล้วนะครับเนื้อหาก็มีความเข้มข้นยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้พูดเกี่ยวกับการสร้างสารบัญทำดัชนีคำสำคัญแล้วก็สร้างบรรณานุกรมนะครับซึ่งหวังว่านักศึกษาคงได้มีโอกาสได้นำเอาหัวข้อเหล่านี้ไปใช้งานจริงบ้างแล้วนะครับสำหรับ ในสัปดาห์นี้นะครับเราจะพูดเกี่ยวกับความสามารถของ LaTeX อีกอย่างหนึ่งก็คือการวาดรูปนะครับซึ่งโปรแกรม LaTeX นะครับสามารถที่จะวาดรูปได้ด้วย นะครับสำหรับวิธีการวาดรูปนั้นเป็นยังไงเรามาติดตามศึกษาดูในสัปดาห์นี้ได้เลยครับ